สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกันยายนปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีธนู เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จทำอย่างไร เพราะศรัทธา เพราะความเชื่อมั่น เพราะการทำความดี จะทำให้เราก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราให้สมความปรารถนาค่ะ จงดึงพลังแห่งจักรวาล ดึงพลังบวกเข้ามาอยู่ในตัวเรา แล้วเราจะพบกับความสุขความสำเร็จ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มหาเดวีเข้าใจในความทุกข์ในความเศร้าว่ามันเป็นอย่างไร เป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีธนูค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ต้องแก้ไขเรื่องราวเก่าๆอะไรเก่าๆคนเก่าๆอาจจะอีลุงตุงนางบ้างในเรื่องเก่าๆแต่คุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะแสงแห่งดวงดาวแสงแห่งความหวังก็ยังทอดแสงส่องเข้ามาในราศีธนูค่ะทุกอย่างจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคด้วยพลังกายพลังใจของชาวราศีธนูเองเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอเกณฑ์การเดินทางไกลปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะแต่หัวใจคือความเจ็บปวดคือความทรมานใจการพลัดพรากการจากลาคนมีคู่ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักการพลัดพรากการจากลาเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังค่ะอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้นบางครั้งรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเชื่อใจใครไม่ได้เพราะฉะนั้นระวังได้แต่ก็อย่าระแวงจนเกินไปค่ะเกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วแม้กระทั่งคนที่มีคู่ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้าความรักคือความทรมานใจครอบครัวความรักความสุขให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาค่ะแม้จะมีความรักให้แก่กันด้วย เหตุผลบางประการอาจจะมีเรื่องทุกข์เข้ามาในครอบครัวค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะการตัดสินใจในวันนี้อาจจะเป็นความทุกข์ตรมก็ได้เพราะฉะนั้นคิดก่อนตัดสินใจค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษามีองค์มหาเทพคอยคุ้มครองคอย support คอยดูแลคอยช่วยเหลือมันสร้างความดีสวดบูชาภาวนาแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงแห่งห้วงทุกข์ของชาวราศีธนูอาจจะมีความทุกข์ความเศร้าแต่บางทีอยากจะเดินหันหลังแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดถึงไปไม่ได้เพราะฉะนั้นให้มีสติให้มีความอดทนค่ะเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้างเกณฑ์การงานช่วงนี้จะประสบความสำเร็จค่ะผู้ใหญ่จะประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือค่ะแม้ในบางครั้งตกแห่งห้วงทุกข์ก็จะมีผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือค่ะจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอเกณฑ์การเดินทางไกลจะ ได้พบกับความสุขความสำเร็จค่ะเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่แต่คุณจะแก้ไขได้ค่ะจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นความรักครั้งใหม่บ้านหลังใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆงานใหม่สิ่งแวดล้อมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะจะได้ข่าวคราวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะคุณมีเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอการเดินทางไกลครั้งนี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะหลุดพ้นจากบางสิ่งค่ะและคนที่คุณรอคอยอยู่ทางไกลคุณก็จะได้พบเจอเช่นเดียวกันค่ะสรุปสำหรับชาวราศีธนูประจำเดือนกันยายนปี 2566 เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนการงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้างหรือข้าราชการการงานยังไงก็ตามจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่การพบเจอในครั้งนี้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ระมัดระวังมือที่3มาสั่นคลอนในครอบครัวการพลัดพรากการจากลาเพราะฉะนั้นมีสติในเรื่องของความรักค่ะส่วนในเรื่องของการเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไประมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นมีเข้ามาแต่ไม่เพียงพอสำหรับรายจ่ายค่ะการเดินทางไกลจะพบกับความสุขความสำเร็จพบเจอสิ่งใหม่ๆแต่สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ